สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun นะครับ OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ ใน patch กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันเนาะว่าใน patch กลางเดือนนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ ก็แน่นอนเนาะอย่างแรกนะครับ ก็เป็นคุกกี้ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ที่มาในรอบนี้เนี่ยมีชื่อว่ารสพายรวมมิตรนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปปลดล็อกเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปลองเล่นใน map ดูนะครับ แล้วก็เพชรนะครับ คู่หูนะครับ ชื่อว่าเตาอบพายแสนวิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพชรของคุกกี้รสพายรวมมิตรนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคุกกี้ตัวใหม่ที่มาใน patch นี้นะครับแล้วก็รวมถึงกิจกรรมใน patch กลางเดือนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ก็จะมี mission คุกกี้นะครับ เหมือนเช่นเคยเนาะแล้วก็ mission สมบัติในรอบนี้เนี่ยเป็นไม้ตีไข่ครีมเยลลี่นะครับโอเค อันนี้ก็รับมาได้เลยครับ ก็จะมี2 mission ให้ทำเหมือนเช่นเคยเนาะสำหรับ mission สมบัตินะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมครบรอบ 8 ปี อันนี้ก็ยังอยู่นะ น่าจะอยู่ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็น่าจะอยู่จนถึงจนกว่า patch ปลายเดือนพฤศจิกาจะมานะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคอ่ะน่าจะไม่มีอะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวอะไรก่อนดี เดี๋ยวเราเริ่มจากเมนู play ก่อนเนาะอันนี้ก็รับรางวัลของเอเจนต์มะกอกดำนะครับ อ่ะโอเครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อ๋ออันนี้เข้าโหมดยากนะครับ ของ Candy Cone แล้วก็มาพร้อมกับ Challenge ของรถพายรวมมิตรนะครับ อ๋อ อันนี้คือเหมือนจะยังไม่ให้เข้าเนาะ ก็คือเราต้องมีตัวคุกกี้ก่อน ก็คือต้องไปปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปปลดล็อกเนาะสำหรับอีเวนต์ตามหาอาหารจัดปาร์ตี้แสนสนุกนะครับ chapter 2ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยเข้ามาเล่น เดี๋ยวค่อยเข้ามาเล่นเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อน สำหรับโหมดสนามแข่งนะครับ โหมด master น่าจะไม่มีด่านใหม่เนาะด่านใหม่น่าจะมาอีกทีน่าจะขึ้นซีซั่นใหม่เลย ก็ยังเป็นด่านเดิมนะครับด่านแรกเป็น แท่นบูชาโบราณ สำรวจโรงเรียนร้างสยองขวัญแล้วก็สำรวจทุกซอกทุกมุม องค์กรพิทักษ์เวลา นะครับ ก็ น่าจะมาอีกทีหลังจากสิ้นสุดซีซั่นนะครับเพราะว่า โหมด master ตอนนี้เหลืออีก12วันหมดซีซั่นแล้วนะครับ ก็น่าจะมา ด่านใหม่น่าจะมาใน patch ปลายเดือนนี้เลยครับก็คือขึ้นซีซั่นใหม่นะครับ วิ่ง Go Stop อันนี้ผมยังไม่เคยไปลองเล่นเลยเนาะก็เลย อันนี้น่าจะเพิ่มมาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วครับสำหรับโหมดนี้อันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปลองเล่นเลยนะ <laughs> ว่าเป็นยังไงอะเนาะ สำหรับแชมเปี้ยนลีกอันนี้ก็ยังคงเป็นซีซั่นซอมบี้7อยู่นะ ยังเป็นซีซั่นเดิมนะครับวิ่งป่าบอสก็น่าจะไม่มีอะไรเนาะ ผมก็ได้เล่นไปแล้ว สำหรับของ week นี้นะในสัปดาห์นี้ก็มาได้300ระดับ301ก็โอเคแล้วนะ ขอให้ผมติด top 10เนี่ยได้สัก หีบที่มันการันตี Legendary เนี่ยผมว่าโอเคละ นะครับส่วนอันนี้รางวัลซีซั่นนะครับ รางวัลซีซั่นรางวัลรายสัปดาห์ อ่ะประมาณนี้นะครับก็น่าจะไม่มี อะไรแล้วเนาะ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับก็คือเพิ่ม challenge ของคุกกี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ เปิด chapter 2นะครับของอีเวนต์ตามหาอาหารจัดปาร์ตี้แสนสนุกนะครับ ก็นอกนั้นน่าจะไม่มีอะไรละ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู skin กันก่อน สำหรับ skin คุกกี้นะครับ ที่มาเพิ่มเลยเนี่ยก็จะมี รสพายรวมมิตรนะครับแล้วก็ skin ปาร์ตี้พาย อ๋อมีของ แบล็คเบอร์รี่ เท่าที่ผมจำได้นะ skin ที่ผมเคยมีแล้วเนี่ย เห็ดพิษกับโดนัทอวกาศอันนี้เหมือนผมจะมีแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดู แล้วก็ชะเอม นะครับ อ้าว <laughs> ฉลามเชอร์เบตน้องกลายเป็นนางฟ้าทะเลไปแล้วครับ skin นี้ <laughs> น้องใส่ชุดของนางฟ้าทะเลนะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเป็น skin ระดับ rare นะครับ ก็จะมีบาง skin ที่ผมมีแล้วนะสำหรับระดับ rare ก็จะประมาณนี้ อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปสุ่ม skin เดือนพฤศจิกายนเนี่ย เดี๋ยวรอติดตามเนาะว่าผมจะลงวันไหนนะครับ ก็ skin ที่ผมจะมาสุ่มในเดือนนี้เนี่ยจะมี2 skin นะ ก็จะมี ของ พายรวมมิตรนะครับ แล้วก็ แคนดี้โคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันเนาะสำหรับคลิปสุ่ม skin ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปปลดล็อก คุกกี้ตัวใหม่กัน สำหรับในการปลดล็อกฟรีนะครับ จะต้องมีดาวลูกกวาด 5,489 อันนะ ถึงจะปลดล็อกฟรีนะครับ อ่ะ รับมาครับ อ่ะ โอเค แล้วก็สิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับสำหรับใครที่รอแลก วัตถุดิบแคนดี้ของหงน้ำตาลดำใช่ปะถ้าผม จำชื่อไม่ผิด ก็คือตัวนี้นะครับ หงน้ำตาลดำตอนนี้ มีมาให้แลกแล้วนะครับ ในศูนย์แลกอัญมณีสำหรับใครที่ รอนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่รอ ตอนนี้มีมาให้แลกแล้วนะ เดี๋ยวผมแลกเลย ก็น่าจะเหมือนเช่นเคยครับ ก็คือแลกได้2 อาทิตย์แลกได้ทีหนึ่ง นะครับ โอเคผมแลกละ ถ้าอัปเดตล่าสุดนะณเวลาเนี้ย ตอนนี้ ของผมตอนนี้เลเวล3สำหรับตัวแคนดี้นะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงที่ยังไม่มีวัตถุดิบให้แลกในศูนย์แลกอัญมณีเนี่ย ผมก็เปิดได้จาก หีบป่าบอสมั่งนะครับ หรือไม่ก็เปิดได้จากตุ๊กตากระปุกหมีนะครับ ก็มีเปิดได้มั่งนะครับ ก็เลยได้มาจนถึงเลเวล3นะครับ ประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้ผมแลกมาละชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวถ้าผมแลกชิ้นต่อไปเนี่ย ผมก็จะไปเลเวล4ละ สำหรับตัวแคนดี้นะ โอเค อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรเนาะสำหรับในศูนย์แลกอัญมณี ก็ที่มีเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบของหงน้ำตาลดำสำหรับใครที่รอคอยที่จะแลกก็ตอนนี้มีมาให้แลกแล้วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปอัปเกรด คุกกี้กัน เดี๋ยวรอบนี้ผมขอใช้ potion ไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค level up นะครับ374ตอนนี้เลเวล385นะ สำหรับเลเวลผู้เล่นหรือเลเวลหลบหนีนะครับ ฉายา อร่อยเหาะนะครับ ของคุกกี้รสพายรวมมิตร แล้วก็ต่อไปอัพเพชรนะครับ ผมใช้เพชรอัพถึงเลเวล4พอ ในรอบนี้นะแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือผมใช้ potion โอเค อ้าวอัพอีก1เวลครับ375อ่ะต่อไปก็ ตี candy นะครับ เดี๋ยวกดคำว่า max ก่อนจะได้ซื้อวัตถุดิบทีเดียว ลืมกดคำว่า max เมื่อกี้ อ่ะโอเค อ่ะต่อไปก็ขอพรนะครับ Legendary ยังไม่ออกเลยฮะ โอ้ออกแล้วครับแต่ดันเป็นหมีสีชมพู ก็คือผมจะเอาพรที่เป็นทุกชนิดไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเวลาอยากได้พรอะไรเพิ่มเติมอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยซื้อช่องเก็บพรเพิ่มนะครับ ก็คือตอนนี้ผมจะเอาที่เป็นทุกชนิดไปก่อนนะฮะ โอเคได้แล้วครับ เพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมด อ่ะ เรียบร้อยนะครับ กับการอัปเกรด ทั้งตัวคุกกี้แคนดี้วิเศษนะครับ แล้วก็ตัวเพชรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถ ใช้ความสามารถทุกๆ28 วินะครับ เยลลี่คะแนนเยลลี่พายรวมมิตร 26 ล้านคะแนนนะครับ สำหรับตัวคุกกี้นะครับ ตัวเตาอบพายแสนวิเศษนะครับ ใช้ความสามารถทุกๆ 22.8 วิ คะแนนพาย item 10 ล้านคะแนน ฟื้นฟูพลังชีวิตหลังจากได้รับพายน้ำยาเพิ่มพลัง 10 หน่วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถนะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไป อ๋อ ผมใช้นี่เนาะ ใช้เหรียญ อ่ะ มาสุ่มดูสิ โอ้ เกลือ <laughs> เกลือล้วนเลยครับ โอเค อันนี้รับรางวัล mission ของรถพายรวมมิตรนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไป test วิ่งกัน อันนี้ผมยังไม่เห็นความสามารถของตัวใหม่นะว่าเป็นยังไงพอดี ผมยังไม่ได้ไปดู ตัวอย่าง preview ในช่อง Official cookierun เลยครับ อันนี้คือเห็นแบบสดๆเลย ก็คือผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยครับ ก็เลยยังไม่เห็นว่าความสามารถเป็นยังไง เพราะว่าปกติช่อง Official ของ cookierun เนี่ย เขาจะปล่อยตัวอย่าง gameplay ก่อนเนาะว่าคุกกี้ตัวใหม่เนี่ย ความสามารถเป็นยังไงใช่ปะก็คือเขาก็จะปล่อยวิดีโอตัวอย่างออกมาว่า ความสามารถเป็นยังไง ก่อนที่จะถึงวันอัปเดตจริงนะพอดีผมไม่ได้เข้าไปดูนะครับ อันนี้เห็นแบบสดๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวผม test ด่านนี้แล้วกัน สำรวจโรงเรียนร้างสยองขวัญนะครับ อ่ะ มาดูกัน โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ความสามารถ อันนี้ความสามารถเพชรนะครับ อันนี้ได้ไอเทมตัวใหญ่นะครับ ไอเทมขยายร่าง อันนี้เป็น potion นะครับ แสดงว่าไอเทมที่เพชรเสกเนี่ย ก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆเนาะทั้ง potion ทั้งไอเทมขยายร่างนะครับ แต่เก็บก็ไม่ได้แค่ไอเทมอย่างเดียวเนาะก็จะได้คะแนน นะครับ ได้คะแนนด้วย อ๋อแล้วก็มีวิ่งความเร็วแสงนะครับ อันนี้ก็ขยายร่างนะครับ ก็จะมีอยู่3ไอเทมนะครับ มีขยายร่างวิ่งความเร็วแสงแล้วก็ potion นะครับ สำหรับไอเทมของเพชรนะครับที่เสกออกมา ก็คือไอเทมที่เพชรเสกเนี่ยก็จะได้ทั้ง ไอเทมตามที่เพชรเสกด้วยเนาะแล้วก็ได้คะแนนด้วยนะครับเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยววิ่งอีกสักรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวรอบนี้เปลี่ยนด่านมั่งเป็นด่าน องค์กรพิทักษ์เวลาแล้วกันครับ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับความสามารถนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นความสามารถของคุกกี้รส พายรวมมิตรนะครับ แล้วก็เพชรชื่อเตาอบพายแสนวิเศษนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับความสามารถ เดี๋ยวเราไปเล่นอันนี้กันสักตาหนึ่งสำหรับ อีเวนต์ตามหาอาหาร จัดปาร์ตี้แสนสนุกนะครับ chapter 2เดี๋ยวใช้คุกกี้ตัวใหม่เลย เพราะว่าอันนี้ต้องใช้เนาะ เพราะว่ามีภารกิจอยู่ เก็บเยลลี่ทั้งหมดกับ ทำคะแนนสูงสุด นะครับ สมบัติ ไม่รู้จะเอาอะไรไปเดี๋ยวเอาตามนี้ไปแล้วกัน แล้วก็ต้องเจอกับคุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ด้วย เริ่มจากที่ล้มก่อนนะฮะ โอเค เริ่มครับ โหด่านนี้นี่ดาบเยอะมากเลยครับ ดาบที่ลอยมา โอเคเจอแล้วครับ ทัน skill รอบสุดท้าย โอเคได้ไป18 mission นะครับ ผ่านระดับที่1นะครับก็เหมือนเดิมก็ เล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะปลดล็อกโหมด hard ครับก็จะมี5 stage 5ระดับเหมือนเดิมนะในโหมด normal นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์ตามหาอาหารจัด ปาร์ตี้แสนสนุกนะครับโอเค โดยรวมก็น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับ กิจกรรมที่เพิ่มเข้ามานะครับใน patch กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวมาสรุปอีกทีเนาะสำหรับ อัปเดตในวันนี้นะครับ อย่างแรกก็คือคุกกี้ตัวใหม่นะครับชื่อว่า รสพายรวมมิตรนะครับเพชรชื่อว่าเตาอบ พายแสนวิเศษ นะครับ สำหรับคุกกี้ตัวใหม่ที่มาใน patch นี้แล้วก็รวมถึงกิจกรรม ตรงนี้เนาะก็จะมีกิจกรรมคุกกี้แล้วก็กิจกรรมสมบัติ นะครับ กิจกรรมสมบัติอันนี้ก็จะมี2อัน อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็รวมถึง โหมด ที่ให้เล่นนะครับ ก็ตามหาอาหารอันนี้ก็เปิด chapter 2เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โหมดสนามแข่งก็ยังคงเป็นด่านเดิมเนาะ ยังคงเป็นด่านเดิมนะครับ สำหรับในเมนู play ก็น่าจะหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงสำหรับใครที่รอแลกวัตถุดิบ candy นะครับ ของหงน้ำตาลดำในสูตรแร่อัญมณีเนี่ย ตอนนี้คือมีมาให้แลกแล้วนะครับสำหรับใครที่รอแลกนะ เพราะว่าหมดระยะเวลาขายแพ็กเกจพอดีใช่ปะก็เลยต้อง มาให้แลกและในสูตรแร่อัญมณีนะผมเพิ่งแลกไปเมื่อกี้เลยครับ อันนี้ต้องรออีก5วันนะ แต่หลังจากนี้น่าจะเป็นทุกๆ2อาทิตย์เหมือนเดิม นะครับ ก็คือทุกๆ2อาทิตย์เนี่ย หรือ14วันก็จะแลกได้1ชิ้นเนาะ นะครับ โอเค แล้วก็รวมถึง skin ใหม่นะครับ skin ใหม่ถ้าไม่นับ skin อันนี้นะ ก็จะมี2 skin นะครับ ก็จะมีของ พายรวมมิตรกับ พายรวมมิตรกับแคนดี้โคนนะครับ ก็จะเป็นระดับ super epic นะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปได้เนาะสำหรับ คลิปสุ่ม skin ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ รอติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวจะมาสุ่มหา2 skin นี้นะครับ โอเค ประชันกิลก็ยังคงซีซั่นเดิมเนาะ ชื่อซีซั่นว่า Happy Party พระจันทร์ฟักทองเต็มดวง นะครับ อ่ะน่าจะไม่มีอะไรละสำหรับ patch กลางเดือนพฤศจิกายนก็หลักๆก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้กลับมา พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ